เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีครับก็มันก็เป็นกำลังใจเติมกำลังใจให้พีครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมกิจกรรมของทาง ซี พี นะครับผม ซี พี Mini Cocktail ด้วยครับ
แล้วมีแฟนๆมีทำโปรเจกต์ให้ด้วย
ทำโปรเจกต์ให้ด้วยเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ล้านเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ แต่ว่าสนุกมากๆครับ แล้วก็โดยรวมรู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่น่าประทับใจครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นเอ่อกิจกรรมที่ดีมากๆครับ ที่ได้มาเจอกับแฟนๆครับ
ฝากซีพีกับแฟนๆหน่อยดีกว่า
ได้ครับ ก็ฝาก ซี พี Mini Cocktail นะครับผมทั้งหมด สี่ รสชาติเลยนะครับ ก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยครับ ซี พี Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่ครับ
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ครับ
ออกมาสามวันจะล้านแล้ว
ดีครับ ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยครับผมก็เกินความคาดหมายไปไปเยอะพอสมควรครับ แล้วก็เอ่อเป็นซิงเกิลสุดท้ายครับในมินิอัลบั้ม Undress นะครับผมเป็นมินิอัลบั้มแรกของพีนะครับ เป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกับพี่ทอยด้วยครับผมเพลงแรกก็จะเป็น Fireboy เพลงสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเพลงขอโทษละกันครับ
ถ้าล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้คะ
ล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไร เรามีคอนเทนต์จำนวนมาก
อ่า
มากแบบมากจริง ๆ เพราะว่าตั้งแต่พี่กลับมาจากปารีสนะครับผมยังถ่ายคอนเทนต์ไม่หยุดครับ ก็เดี๋ยวรอปล่อยกันอีกหลาย ๆ คอนเทนต์เลยครับผม
ก็คือไปฝึกงานด้วย
ไป <laughs> ใช่ก็คือยังไม่ได้หยุดเลยครับผม
ก็คือมีคอนเทนต์รออีกถ้าล้านวิวมาอีกแน่นอน
ล้านวิวมาอีกแน่นอนหนึ่งร้อยล้านวิวเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน
ต้องร้อยล้านวิวแล้วล่ะ
ร้อยล้านวิวด้วย เดี๋ยวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
อ่ะ fansign ค่ะ ยังไงคะ
ครับ ก็มินิอัลบั้ม Undress นะครับผมก็จะมีให้ร่วมลุ้น fansign กันด้วยนะครับ ก็เปิด pre-order กันไปแล้วนะครับผมทั้งเดือนนี้เลยก็ใกล้จะปิด pre-order แล้ว
ความปังเป็นความปังเออความปัง
ขอตั้งสติก่อนฮะ ความปังเกิดขึ้นแล้วเมื่อกี้ถึงไหนนะฮะ
อ่า fansign
fansign เอ่อมินิอัลบั้มเริ่มใหม่ครับ ก็ปล่อยมินิอัลบั้มไปแล้วครับผมก็เปิด pre-order ทั้งเดือนนี้เลย ก็ใกล้จะหมด pre-order แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไป pre-order กันนะครับ แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผม fansign
ว่ามันจะมีความพิเศษยังไงใคร
คือในมินิอัลบั้มเนี้ยก็คือมีอะไรแบบ detail เยอะมากๆนะครับผมทั้ง photobook ที่ไปถ่ายถึง สาม วันเลยนะครับ สาม ที่ด้วยก็คือที่เมืองไทย สอง ที่นะครับผมก็ถ่ายที่ปารีสด้วยที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีของ merchandise เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเข็มกลัดอะไรหลายๆอย่างเลย ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยออกมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่าข้างในมินิอัลบั้มนะครับผมจะมีอะไรบ้างมีโปสเตอร์ด้วยนะครับผม
แล้วคนที่ได้ไปงานล่ะจะเป็นยังไงเขาจะได้สบตาพีไหมเขาจะได้อะไรจากพีบ้าง
อย่างนี้ต้อง
สบตาแบบระยะใกล้ชิด
เออ
มีการเซ็นกันแบบใกล้ชิดสุดๆครับ
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นี่ต้องบนบานศาลกล่าวต้องอะไรยังไงได้คะ
ต้องใช้พลังใจ เพราะพี่เชื่อในเรื่องของความรัก
อ่า
รักแท้จะทำให้เราเจอกัน
แล้วอย่างนี้ทำยังไงคะ ต้องต้องมีคาถาอะไรไหมคะถึงจะกดบัตรได ถึงจะถึงจะได้ไป
เอ่อ ไม่มีไม่มีคาถามเหมือนกันครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ fansign จริง ๆ อยากจะให้ fansign ทุกๆคนเลย แต่ว่าข้อมือไม่พร้อม ถ้าทุกคนอาจจะแบบว่ากินเวลาสามวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าโอเคเราก็มาเจอกันดีกว่า
แต่ก็มาลุ้นกันละกันแน่นอนก็คือคนที่ได้ไปนี่คือพิเศษแน่นอน
ใช่ครับ พิเศษแน่นอนครับ
อ่าเอาถามถึงงานที่เมื่อวานร้องเพลงเออเพราะมากเป็นไงบ้างคะเพลงของลูก
ครับ ขอบคุณครับ Bird of Feather ครับผมที่ One Bangkok ใช่ไหมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ แล้วก็เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตอนแรกพี่ไปซ้อม วันแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบโอ้แบบสเกลงานมันใหญ่จริงๆครับ แล้วก็เหมือนเรื่องงานนี้เราคุยกันมาแบบโหนานมากๆแล้วตั้งแต่แบบพีไปอยู่ที่ปารีสเลยตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติด้วย แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นด้วยครับ
ทุกคนชมหมดเลยทุกคนชมมากว่าแบบพีพีร้องเพลงเพราะมากเพราะคนเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ระหว่างที่ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตคู่ที่ผ่านมา Double Trouble อะไรเงี้ยก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดครับผม แล้วก็ถ้าวันไหนว่างหาเวลาว่างได้จริงๆ เราก็จะพยายามหาเวลาไปพัฒนาตัวเองครับ ในทุกๆด้านเลยครับผม
เพลงก็เพราะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะชุด
ครับ
สวยเซ็กซี่มาก
ชุด ชุดครับก็เป็นเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้างานแบบหนึ่งออกงานแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเปลี่ยนไปสี่ชุด
สี่ชุด
เมื่อวานเปลี่ยนไปสี่ชุดงงเหมือนกันครับ ก็สนุกดีครับผมก็ถือว่าเป็นแบบโอเคเป็นชุดที่เราก็ working กับพี่ๆสไตลิสต์เนี่ยแหละครับผมก็ถือว่าผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจครับ แล้วก็มันทำให้ภาพรวมของโชว์รู้สึกว่าเออมันก็กลมกล่อมครับ
แต่เหมือนทุกคนลุ้นเลยอะค่ะตอนนี้ว่าคือเวลาพีพีแบบออกงานหรือไปไหนอะรอดูชุดพีพีแล้ว
อย่าคาดหวัง แต่ก็จะไม่ทำให้ผิดหวัง
เออ
อ่าก็จะพยายามทำให้ดีทุกๆงานนะครับผม ก็เราก็ทางเราก็พยายามหาสไตล์ใหม่ๆ แล้วก็ตัวแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ด้วยครับผมที่จะมาร่วมงานกันครับ
ถาม moment ที่เมื่อวานประกบกับศิลปินระดับโลกอย่าง Calum Scott อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างเมื่อวานบนเวที
น่ารักครับเขาน่ารักมากๆ เพราะว่าได้มีโอกาสแบบอยู่ backstage กับเขาด้วย แล้วก็เจอกันตั้งแต่วัน run through วันซ้อมสองรอบสามรอบแล้วครับผมก็เขาเป็นแบบศิลปินที่น่ารักมาก ระหว่างเดินกลับไปเขาก็ชมนะเขาบอกว่าเออเขาชอบ arrangement ใหม่ของ Bird of Feather เวอร์ชันนี้มากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่ารักจริงๆครับ แล้วก็ประทับใจมากๆที่วันหนึ่งแบบได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาทั้งสองคนเลยครับ
เมื่อวานแบบว่ามีปีกด้วยก็โชว์ว่าแบบนางฟ้า
นางฟ้า เป็นคอนเซปต์งานมากกว่าครับ พอมันเป็นเพลง Bird of Feather เขารู้สึกว่าแบบเป็นขนนกมาล้อม แล้วเขาว่าทั้งทีม เพราะว่าทีมที่จัดงานนั้นจะเป็นทีมที่จัด Paris Olympic ครับผมเขาก็บอกว่าเขาอยากจะแบบให้พี่พีเป็นเหมือนแบบนกตัวเล็ก ๆ ที่อยู่ในแบบว่าล้อมด้วยขนนก
อ่า
ที่มาที่ไป
เป็นนกตัวเล็กๆหนูก็เลยถามเขาเป็นนกกระจิบหรอ
นกตัวเล็กๆเออ
เขาบอกไม่ใช่
แล้วหลังจากนี้เราจะได้แบบอยากเห็นเพลงสากลจากพีพีเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ไหม
ก็ ก็จะมีสิทธิ์ครับผมก็จะมีสิทธิ์ก็จะมีสิทธิ์ก็ในซิงเกิลหน้าๆครับแล้วก็ในอัลบั้มถัดๆไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เราจบอัลบั้มเอ่อ Undress กันไปแล้วนะครับผมสองปีก็ตอนนี้ก็ทยอยทำเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็อยู่ในอัลบั้มใหม่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันเดือนมีนาคม
แสดงว่ามีโอกาสประกบศิลปินอินเตอร์อะไรถูกปะคะ
มีโอกาสไหมคะ
แน่นอน
พยักหน้ามีอยู่แล้ว โอกาสวิ่งหาตลอด ผู้จัดการพูดนะครับ
เออรอแล้วนะรอแล้วนะ
ก็มีโอกาสว้าย
โอกาสที่เข้าหาตลอด
คอนเทนต์ไม่เข้ามา
มือสั่นไปหมดแล้วพี่
คอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา
ครับ
ระหว่างนี้เราแบบว่า list รายชื่อ guest ไว้อย่าง
Guest ครับจริงๆ working กับตัวคอนเสิร์ตไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมก็ชื่อคอนเสิร์ตก็เสร็จแล้ว Guest ก็คือล็อกไปหมดแล้ว เยอะมากเยอะอีกแล้ว
เยอะอีกแล้ว
เยอะแล้วขาดทุนอีกแล้วค่ะอ๋อไม่
เราทำงานการกุศลใช่ไหม
นะฮะ
ทำงานการกุศล
ทำเอา feel ทำเอา feel ครับ
อ่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ เอ่อตัวที่ขอย้อนไปถึงตัว เอ็ม วี ที่ถ่ายกับน้องโอ
ครับ
อ่าเบื้องหลงเบื้องหลังออกมาเป็นยังไงบ้างคะ เล่า moment นิดนึง
สนุกครับก็เราก็แบบเหมือนไปเลี้ยงน้องอะไรอย่างงี้ครับผมก็เป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็สนุกดีไม่เคยมีโอกาสได้ไปทำงานแบบว่าแบบที่ต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยกับกับน้องขุนพลด้วยครับผมก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ขุนพลมาร่วมใน เอ็ม วี ครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ได้ทำแบบเคมีใหม่ๆนะกัน
อ่าน้องก็โตเออน้องโตขึ้นเออเก่งกล้า
เออน้องมีการต่อปากต่อคำ
น้องก็ตอบแบบต่อปากต่อคำทุกวินาที
เออ
ไม่ปล่อยเลยแต่ว่าน่ารักครับก็โตขึ้นแล้วครับผม
แน่ค่ะ
กล้ามก็แน่นขึ้นนิดหน่อยเขาเขาออกกำลังกายเขาออกกำลังกาย
เออแล้วเราไปแบบว่าอะไรรู้ได้ไงว่ากล้ามใหญ่ขึ้นยังไง
หนูต้องอยู่ใกล้ๆเขาไงพี่พี่ยงเขาเป็นผู้กำกับเขาบอกว่าขยับหน่อยขยับหน่อยอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าหนูก็เกรงใจเขาอย่างเงี้ยทำตามบีฟ
แต่พี่เห็นกระแสเขาบอกแฟนคนก็บอกว่าเป็นบาสกับโอเอ๋
บาร์กาโอเอล เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันมา
ครับก็ผ่านมาแล้วสามปีครับผมกับ เอ่อบาร์กับโอเอ๋วก็ถือว่าเป็นการกลับมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
อ่าฝากเลยอะค่ะฝาก
ได้ครับก็ฝากเพลงขอโทษละกันนะครับผมปล่อยไปแล้วนะครับก็สามารถไปดู เอ็ม วี กันได้นะครับที่ช่อง พี พี Grid Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนะครับได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากสุดท้ายด้วยนะครับ ซี พี Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่นะครับผมทั้งสี่รสชาติด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
Insert Insert
ภาพนิ่งภาพนิ่งตรงไหนขึ้นบนไหม ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ข้างบนข้างล่างเอาตรงนี้นะพี่
จอยจอย เบลเบล
ยืน